ก็สวัสดีครับ จากคลิปก่อนนะครับที่ผม แนะนำวิธีการเพาะกล้าเคลนะฮะก็เป็นการเพาะกล้าที่ง่ายและสะดวกอย่างมากๆเลย จนถึงวันนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้รดน้ำเจ้า ต้นกล้าเคลนี้เพิ่มเลยนะฮะตัวซ้ายมือผมนี้เป็นเคลใบหยิกนะครับผมส่วนขวามือเนี่ยก็คือลาซินาโตเคลครับหรือว่าไดโนเคลนั่นเอง ก็ลองสังเกตดูนะครับว่า มัน น้ำแห้งไปเยอะมากๆเลยนะฮะแต่ข้างใต้นี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ก็ประมาณว่ามันยัง อยู่ได้เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็สังเกตดูนะครับต้นเขียว แบบ ต้นสูงมากเลย ตั้งแต่วันที่เพาะเมล็ดก็วันที่ยี่สิบสี่นะครับ ส่วนวันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบเก้านะครับผมก็กี่วันนะ ห้าวัน ยี่สิบเก้าตอนเย็นนะครับ จริงๆว่าจะ ย้ายต้นกล้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่า ไม่ว่างนะครับผม วันนี้ก็ว่างพอดี เดี๋ยวผมจะย้ายต้นกล้ามาที่ กระถางเล็กตัวนี้นะครับผมใช้เป็น กระถางเล็ก สองจุดห้า นิ้วนะครับผม แล้วก็ใส่ตะกร้าแบบนี้มันจะ สิบสอง ต้นพอดีนะฮะ แต่ว่าถ้าใครมีถาดเพาะกล้าก็ย้ายเข้าถาดเพาะกล้าได้นะครับผมแนะนำให้เป็นแบบ ถาดละหนึ่งร้อย ร้อยห้าหลุมนะ มันจะได้มีพื้นที่ในการลากจะได้เดินดีนะถ้าสมมติว่าเป็น สองร้อยหลุมอะมันจะเล็กเกินไปนะครับผม แล้วช่วงนี้อากาศร้อนด้วยมันมีโอกาสที่จะแบบทำให้แห้ง แล้วต้นกล้าจะไม่โตนะครับบางต้นอาจจะตายได้ก็แนะนำให้แบบใช้ถาดเพาะกล้าที่มันมีพื้นที่หน่อยอย่างร้อยห้าหลุมหรือแปดสิบหลุมอะไรเงี้ยใช้ได้นะครับผมส่วนวัสดุที่ผมจะใส่ในตัวกระถางเล็กนะครับก็จะเป็น พีทมอสเหมือนเดิมเลยครับผมก็พีทมอสล้วนๆเลยเพราะว่าผมมีพีทมอสอยู่แล้วนะครับผมก็ใช้พีทมอสได้เลย หรือว่าใครจะผสมขุยมะพร้าวก็ได้นะครับขุยมะพร้าวละเอียดเออ เอาไปแช่น้ำสักคืนนึงแล้วก็เอามาผสมกับตัวพีทมอสได้นะครับผม ก็ช่วยรักษาความชื้นแต่ว่าของผมเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าตัวพีทมอสเนี่ยก็รักษาความชื้นอุ้มน้ำได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ผมมีสแลน นะครับผมมีผมมีสแลนพรางแสง ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเรื่องแบบความชื้นเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะเลี้ยง เจ้าเคลเนี่ยอยู่ในเนี้ยจนแบบว่า พร้อมที่จะลงกระถางใหญ่เลยนะคือ ใบจริงสักสักสี่ใบอะ พอเราใส่พีทมอส ไปในกระถางเล็กเนี่ยใช่ไหมแล้วก็เลี้ยงมันไปเรื่อยๆอ่ะ พอใบจริงออกสักสองใบอ่ะเราสามารถให้ ปุ๋ยทางน้ำได้นะครับผมเพื่อให้มันเจริญเติบโตเนาะเพราะว่าพีทมอสเนี่ยสารอาหารมันจะมีแค่ช่วงเริ่มต้นนะครับผม เราอาจจะเติมไนโตรเจนแล้วก็ธาตุอาหารอื่นๆให้มันโดยใช้น้ำผสมกับน้ำหมักขี้วัวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็เป็นการเติม อาหารให้มันนะฮะก็ก็ไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะไม่โตนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติเรารดน้ำเปล่าๆไปตลอดเลยเนี่ย มันก็อาจจะ ไม่โตไม่ใหญ่ไม่เขียวเต็มที่นะครับ เพราะอย่างที่บอกพีทมอสนี่ก็จะมีสารอาหารเฉพาะช่วงต้นๆนะครับโอเคครับพูดมายาวแล้วเดี๋ยวผมจะเอาพีทมอสนะครับย้ายเข้าตัวกระถางเล็กนี้ก่อนนะฮะผม ก็จะประมาณนี้นะครับ คือผมจะใส่เต็มเลยนะเต็มแล้วก็เคาะนิดนึงนะครับให้มันแบบว่า แน่นนิดนึงเพราะว่าเราจะไม่ได้เติมดินหรือสารอาหารอื่นเข้าไปเพิ่มอีกนะครับผมก็จะ อยู่เท่านี้เลยจนกว่าจะย้ายลงกระถางใหญ่นะครับก็จะใส่ให้มากไปเลยนะครับแล้วก็เวลาที่เรารดน้ำเนี่ยมันก็จะยุบไปแล้วเวลาต้นไม้ที่กินสารอาหารในดินเนี่ยก็จะยุบลงไปอีกนะครับผมคือผมจะทำแค่แผงเดียวนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมจะต้องทำแบบว่า น่าจะเป็นร้อยร้อยกระถางอ่ะก็อาจจะเสียเวลาเกินไปเดี๋ยวทำให้ดู เท่านี้นะครับก็เพื่อนๆสามารถไปทำตามได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะรดน้ำนะครับผม แล้วก็รดเจ้าตัวเคลด้วยนะครับ สังเกตดูนะครับว่ามันจะยุบลงไปเยอะเลย ผม เติมให้มันเต็มดีกว่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่แบบมีถาดเพาะก็แนะนำให้ใช้ถาดเพาะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะง่ายเวลาที่เราใส่ดินอ่ะเราใส่เกลี่ยครั้งเดียวเลยใช่ไหมแล้วเราก็รดน้ำรอบเดียวเลยที่ผมทำเป็นกระถางเล็กเนี่ยเพราะว่าผมขายต้นอ่อนด้วยนะครับผมเวลาที่คน มาดูหรือสนใจเนี่ยเขาก็จะหยิบไปเป็นต้นๆเลยมันก็จะง่ายดีนะครับง่ายกับคนซื้อนะครับผม แล้วก็ตัวกระถาง สองจุดห้า นิ้วเนี่ยมัน ยังไงอ่ะคือมันดูแข็งแรงอ่ะมันแบบ ไม่พังง่ายนะครับมาต่อกันเลย อันนี้เราลดน้ำให้ชุ่มแล้วนะจริงๆมันลดที่เดียวมันก็ชุ่มแล้วนะ เพราะมันมีน้ำเก่าอยู่แล้ว ทีนี้เวลาที่เราจะย้ายต้นกล้านะครับ พอเราลดชุ่มแล้วใช่ไหม เราก็จับที่ใบมันนะครับผม แล้วก็ ใช้ตะไอ้ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ย ค่อยๆ จิ้มลงไปแล้วก็งัดมันขึ้นมานะครับ ผมไม่แนะนำให้จับที่ลำต้นนะ เพราะว่ามันจะช้ำอ่ะ แล้วต้นกล้ามันจะไม่แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวผม จะงัดให้ดูนะครับผม ก็เอา ไม้เสียบลูกชิ้นจิ้มลงไปในดินในดินนะครับ เห็นไหมเนี่ย โอเค อย่างนี้แล้วกัน จิ้มลงไปในดินนะครับ แล้วก็ดันขึ้นมา พร้อมกับจับใบของต้นกล้านี้นะครับ นี่ นี่นะครับผม ก็มาเต็มๆเลย รากเต็มๆเลยนะครับผม ต้นนี้ก็ ตรงสมบูรณ์แข็งแรงแน่นอนนะฮะ เราก็จับมาใส่ตัว กระถางนี้ไว้ ทีนี้เราจะดึงต้นกล้าในขวดนี้นะครับ ทีละต้น เพื่อย้ายมาใส่ตรงนี้นะครับ ให้เสร็จเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมย้ายมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็จะทำการยัดต้นกล้าลงไปในกระถางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปการย้ายต้นกล้านะครับ อันนี้ก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปย้ายอีก น่าจะเกือบร้อยต้นนะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับ จะเป็น คลิปการ ผสมดินนะครับ ผสม ปุ๋ยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง ธาตุอาหารจำเป็นด้วยนะครับ ก็ เอ็น พี เค อ่ะ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ สามตัวนี้เป็นหลักนะครับผม ระหว่างที่เรารอต้นกล้าเราเติบโตนะฮะ เราจะมาทำดินไว้เพื่อปลูกเป็นสเต็ปต่อไปนะครับผม เพราะต้นกล้านี้อาจจะ ใช้ระยะเวลาอีกเกือบเดือนนะครับ เพื่อที่จะโตแล้วก็พร้อมย้ายลงไปในกระถางใหญ่นะครับผม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ผมจะพยายามนำคลิปที่มีสาระมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังได้ดูกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ